กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 42 คิดถึงจนจะบ้า ล่วงเข้าเดือนที่ 4 ที่คนทั้งสองไม่ได้คุยกันผ่านเสียง หรือแม้กระทั่งเห็นหน้า น้องว่าอย่างไร คีตาก็เอาตามนั้น แม้ว่าคิดถึงจนใจแทบจะขาด ทั้งสองยังคงส่งบันทึกในวันที่ไม่มีกันละกัน เพื่อส่งกลับไปหากันผ่านตัวกลางอย่างเสี่ยคิม ซึ่งยังคงต้องไปง้อดารินทุกๆเดือน แต่ไม่รู้ว่าง้อกันอีท่าไหน ดารินเหมือนจะไม่ได้นอน เราก็เดินโซเซออกจากห้อง นี่ก็ไม่รู้ว่างอนกันอีท่าไหนเหมือนกัน ถึงได้ปล่อยให้เสี่ยคิมไปนอนในห้องเดียวกัน ดาหวันกลับมาถึงบ้าน เธอวิ่งไปหาแม่แม่ที่ห้องนอน เพราะวันนี้แม่รินบอกว่าแม่คิมจะมาหา เดือนนี้คือเดือนที่ 4 ที่ดาหวันกับคีตาห่างกัน แต่แล้วมันกลับเหมือนว่า เวลาที่หดสั้นลงนั้น ความอดทนที่จะได้เจอกัน มันกลับมีมากขึ้นอีก เนื่องจากไม่มีใครแหกกฎที่ตั้งขึ้นมา เพราะเราต่างก็รู้ว่ามันคือภารกิจรักที่เราอยากจับมือกันทำให้สำเร็จ แม่คิม ดาหวันพุ่งเข้าไปกอดเสี่ยคิม ส่วนคิมเองก็รีบรวบสาบเสื้อเข้าหากัน มีดารินอาบน้ำอยู่ในห้อง เดือนนี้คีไม่ได้เอาบันทึกมาให้แม่นะ ดาหวันตกใจมาก และต่อมาก็เปลี่ยนเป็นผิดหวังและเสียใจ ก็คีตาบอกเองไม่ใช่หรอ ในบรรทัดสุดท้ายของบันทึกเดือนที่ 3 โปรดจงรอบันทึกความคิดถึงดาหวันจากพี่ ดาหวันน้ำตาหมิ่นเหม่คล้ายจะไหล แม่คงไม่ได้โกหก เพราะสีหน้าของแม่คิมบอกว่าพูดจริง คนตัวเล็กพาตัวเองเดินคอตกกลับห้อง หรือว่าคีตาจะหมดรักกันแล้วเนาะ แต่ไม่หรอก คนรักของเธอคงมีความจำเป็นบางอย่าง ซึ่งคีตาอาจจะงานยุ่งก็เป็นได้ ดาหวันเฝ้าหาเหตุผล เอามาสนับสนุนการกระทำของคีตา เพราะดาหวันรักคีตา และทุกอย่างที่สามีดาหวันทำนั้น มันก็ย่อมต้องมีเหตุผล เธอเสียใจเพียงเล็กน้อย หลังจากนั้นเริ่มเขียนบันทึกประจำวัน ไม่รู้คีตาจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ความรัก ความคิดถึง มันมากมายเหลือเกิน และถูกส่งผ่านตัวอักษรไปทั้งหมด บางครั้งดาหวันเขียน10หน้าต่อวัน ก็มันคิดถึงนี่ คิดถึงเขามาก ก็อยากบอกเล่าให้มันมากหน่อย แต่ไม่เป็นไร คีตาไม่ส่งมาเดือนนี้ แต่เดี๋ยวเดือนหน้า คีตาก็คงส่งมาหาภรรยาตัวน้อยเองนั่นแหละ ผู้คนต่างสวมชุดสีดำท่ามกลางหลุมศพของบิดาของดลยาที่ข้างลูกสาวผู้ตายนั้นมีร่างสูงของคีตายืนอยู่คีตาคอยปลอบใจเพื่อนตัวเล็กของตัวเองจนกระทั่งสุดท้ายเมื่อโลงศพถูกนำลงไปในหลุมทุกคนต่างก็กล่าวอำลาเป็นครั้งสุดท้ายและเมื่อพิธีเรียบร้อยคนเกือบร้อยชีวิตก็พากันเดินทางกลับคฤหาสน์ยังคงมีงานอำลากันอยู่หลังพิธีศพคีตาหาอะไรทานเธอเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าเนื่องจากดลยาเพิ่งโทรแจ้งเมื่อ3 วันก่อนว่าบิดาของดลยาเสียชีวิตและอีกฝ่ายอยากให้คีตาไปร่วมงานด้วย คี เสียงเรียกทำให้คนที่กำลังตักอาหารเข้าปากหันไปมองเห็นดลยาควงแขนมากับพัชชา อย่าแล้วใช่ไหม คีตายิ้มให้กับคนทั้งสอง ดีใจด้วยนะคะคุณพัชชา แม้ว่าเจ้าตัวจะเคยกลั่นแกล้งคีตาก็ใช่นะสิพัชชากับเอริกาน้องสาวของหล่อนตั้งใจจะแยกคีตากับดาหวันออกจากกันหากแต่เธอกลับไม่เคยพูดเรื่องเสียหายของพัชชาให้ดลยาทราบหรอก ก็อย่างที่บอกเรามันนางเอกก็ต้องทำตัวดีๆหน่อยอีกอย่างคีตารู้ว่าดลยารักพัชชาและแม่พัชชาเนี่ยก็คงรักเพื่อนของคีตาเหมือนกัน ตั้งแต่พ่อของดลยาเริ่มป่วยเพื่อนของคีตาก็กลับมาหลั่นล้าอีกครั้งส่วนการแต่งงานกับสามีก็อย่างที่บอกมันคือการแต่งงานบังหน้าคีตารู้ทุกอย่างแต่ไม่เคยบอกเล่าเรื่องราวของดลยาให้กับตัวพัชชาทราบเลยก็ว่าได้ก็ถ้าบอกไปบางทีพัชชาอาจไม่ตายดีก็เป็นได้นี่ ขอบคุณนะคีที่มาร่วมงาน ฉันเป็นเพื่อนเธอนะ คีตาตอบพร้อมกับจิบกาแฟเธอไม่ค่อยพูดกับพัชชานะปกติคีตาเป็นแบบนี้เสมอหากว่าไม่จำเป็นเธอไม่อยากปริปากกับคนอื่น แล้วจะกลับเมืองไทยเลยไหมคี มั้ง อะไรของเธอมั้ง แล้วดลยาก็หัวเราะไม่ใช่อารมณ์ดีเพราะบิดาเสียชีวิตอันที่จริงแล้วบิดาทรมานจากโรคมาพอสมควรถูกความเจ็บปวดของท่านดลยารับรู้มาตลอดดังนั้นสำหรับดลยาแล้วตอนนี้พ่อคงมีความสุขกว่าตอนมีชีวิตอยู่ ไปดีกว่า ว่าแล้วคีตาก็ผุดลุกขึ้นเธอสวมกอดกับดลยา ยินดีด้วยนะเรื่องแต่งงานนะ ดลยากล่าวขอบคุณคีตาผละออกจากนั้นก็หันไปจับมือกับพัชชาบ้างจะว่าไปแล้วแม่พัชชานี่ก็หลงเพื่อนเธอไม่เบาแถมพัชชายังกลัวคีตาอีกก็อย่างว่าแหละพัชชาสร้างเรื่องเอาไว้นี่หล่อนตามจีบผู้หญิงของคีตาและดูเหมือนเจ้าตัวเองก็มีใจให้ดาวันคงกลัวละสิว่าคีตาจะเปิดเผยเรื่องรับรองถ้าคีตาเปิดหัวพัชชาคงได้ปูดบวมเป็นแน่ ยินดีด้วยนะคะคุณพัดแหมเพิ่งเห็นว่าตกหลุมรัก คีตาอยากแกล้งสักหน่อยทว่าพัชชารีบโผล่เข้ามาสวมกอดจนกระทั่งคีตารู้สึกหายใจไม่ออก วายละค่ะอย่าพูดเลยนะคะขอฉันมีชีวิตต่อไปเถอะนะ พัชชากระซิบคีตาคงแค้นฝังหุ่นแน่ๆอะไรกันครับพี่พัดดลยากำลังฟังว่าสองคนคุยอะไรกันอยู่ ไม่มีอะไรเลยคุณพัดคงอยากฝากตัวนะเอาเป็นว่าฉันไปก่อนนะแล้วถ้าไปเมืองไทยก็โทรหาด้วยล่ะแต่ไม่รู้จะว่างไหมเพราะฉันติดเมียก็ถ้าไม่ได้ไปไหนด้วยคิดถึงฉันมากก็ไปหาที่บ้านก็แล้วกัน คีตาโบกมือลาสองสาวพัชชาใจหายว่ากลัวคีตาจะคิดบัญชีแค้นสำหรับพัชชาในตอนนี้หล่อนเข้าใจทุกอย่างหมดแล้วดลยาหย่ากับสามีหลังบิดาเสียชีวิตพัชชาเพิ่งทราบว่าผู้ตายคือคนที่ไม่ยอมให้ลูกสาวมาจริงจังความสัมพันธ์แบบหญิงหญิงดังนั้นดลยาจึงได้การพัชชาออกจากชีวิตแล้วก็แต่งงานกับผู้ชายและตอนนี้ดลยาที่เป็นอิสระจากบุพการีแล้วจึงสามารถใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการได้ในที่สุด เข้าไปในงานกันเถอะค่ะดลยาชวนพัชชาทั้งสองกอดกันแล้วเดินไปในงานอำลาต่อ เสียงกดกริ่งหน้าบ้านในช่วง3 ทุ่มนั้นทำให้ดาวหวันที่กำลังจะนอนต้องมาดูเสียก่อนว่าใครมาเยี่ยมและเมื่อเธอเช็คตามตาแมวที่ประตูเธอกลับไม่พบใครยืนอยู่ที่หน้าบ้านหากแต่มีกล่องบางอย่างตั้งอยู่ดาวหวันเปิดประตูออกไปพบว่าเป็นกล่องขนาดใหญ่จากหน้าซองเป็นภาษาไทยเขียนว่าจากคนแดนไกลดาวหวันรีบเดินออกไปนอกบ้านสายตามองหาคนมาส่งของหัวใจเธอเต้นโครมครามไม่ยอมหยุดดีใจที่คีตาไม่เคยลืมสัญญาแม่คิมบอกว่าคีตางานยุ่งมากเลยลืมว่าแม่คิมจะเดินทางมาอเมริกาวันไหนก็นี่ไงล่ะพอเขาลืมเขาก็เลยส่งมาย้อนหลังดาหวันรีบหอบข้าวของขึ้นบ้านเมื่อเปิดลังออกก็มีของฝากหลายอย่างอยู่ในนั้นเป็นพวกของกินที่เธอบ่นว่าอยากกินมีเสื้อ2ตัวเป็นเสื้อคู่ของเรามีหมีสีชมพูตัวหนึ่งคีตาบอกว่าหมีตัวนี้เป็นตัวแทนของเขาและที่ขาดไม่ได้ก็คือสมุดบันทึก ดาวหวันดีใจราวกับได้ของล้ำค่าเธอเดินคลอเพลงไปมาในห้องพร้อมกันนั้นก็ไม่ลืมกอดสามีหมีน้อยไปด้วยกลิ่นของมันทำให้ทราบว่าคีตาน่าจะสัมผัสหมีตัวนี้มาแล้วคีตาน่าจะนอนกอดนั่งกอดเพราะกลิ่นของหมีน่ะคือกลิ่นของคีตานั่นเอง ดาหวันทั้งกอดทั้งหอมเจ้าหมีน้อย ดาหวันเดินไปที่หน้าต่าง เมื่อเห็นว่าลมพัดปลิวผ้าม่านเข้ามาทว่าเมื่อโผล่หน้าออกไปนอกหน้าต่าง ดวงตาคู่หวานกลับเห็น รถคันที่ไม่คุ้นตาจอดอยู่อีกฝั่งของถนน และถ้าเกิดมองไม่ผิด ดาหวันเห็นคนที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัย คนคนนั้นคือคนที่เธอรู้จักดีที่สุด เท่าทันความคิด สองเท้าของดาหวันออกวิ่ง พร้อมๆกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข ดาหวัน ลูกจะไปไหนคะ ดารินที่ลงมาหาน้ำดื่มถาม มองลูกสาวที่มีท่าทีเร่งรีบ จะรีบไปไหนของเขากันนะ คนเป็นแม่ห่วงลูกสาวจึงได้เดินตามไปด้วย คุณดาริน จะไปไหนหรอคะ นี่ก็ขาดเมียไม่ได้อีก เห็นเขาลงมาข้างล่างนานเกิน2 นาที เสียคิมเหมือนของจะขาด คิดถึงจนต้องลงมาตามเอง ก็เลยเป็นว่าแม่แม่เดินตามลูกสาวไปติดๆ ดาหวันเปิดประตูบ้านออก เธอก้าวออกจากบ้าน สับขาที่ไม่ค่อยจะยาวเท่าไหร่ แต่สายตาของเธอกว้างไกลมาก พี่คีคะ พี่คี เธอตะโกนเสียงดัง ดังจนแม่คนทั้งสองต้องตกใจ มองจากประตูบ้านยังเห็นร่างของดาหวันวิ่งไปบนถนน และแล้วใครบางคนก็ลงมาจากรถ ร่างสูงของคีตายืนอยู่ตรงนั้น คีตาไม่ได้ลืมจะส่งของให้น้องหรอก แต่คีตาจะมาที่นี่อยู่แล้ว ดังนั้นจึงคิดว่าเอามาให้น้องน่าจะดีกว่า มาเห็นหลังคาบ้านเขาสักครั้ง ก็น่าจะช่วยคลายความคิดถึง ซึ่งมันล้นออกมาจากอกไปบ้าง เหงาใจไหม เหงามาก คิดถึงไหม คิดถึงมาก อยากกอดไหม อยากกอดมาก แต่ทุกสิ่งที่ว่ามานั้น มันไม่ได้มากมายหรอก ถ้าเกิดเทียบกับความรัก รวมไปถึงการเชื่อฟังคำสั่งของดาวัน น้องว่าอย่างไรคีตาก็เอาตามนั้น แม้นว่าเขาจะห้ามมาส่อง แต่ขอฝ่ากฎสักข้อได้หรือเปล่า แค่เห็นหน้าต่างในห้องนอนของดาวัน คีตาก็รู้สึกดีมากแล้ว ดาวัน คีตายิ้ม เมื่อดาวันไม่ได้โกรธ และยังเหมือนจะคิดถึงกันอีก ร่างสูงอ้าแขนออก เมื่อเห็นว่าดาวันมาถึงแล้ว จึงกระโดดเข้ามากอด โลกของคนทั้งสองเป็นสีชมพูหวาน หัวใจอบอุ่น ไม่ต้องอดทนต่อความคิดถึงอีกต่อไปแล้ว ดาวันซุกร่างเล็กเข้าไปในอกของคีตา เธอหลับตาจมอยู่กับร่างกายแสนอบอุ่นของเขา ดาวันไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองจะรักคีตามากขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยรู้สึกว่าคนคนหนึ่งจะมีความสำคัญกับหัวใจได้มากมายขนาดนี้ ไม่เคยคิดเลยว่าความรักนี้จะทำให้ทั้งเป็นสุข เป็นทุกข์ หัวเราะ หรือว่าร้องไห้ได้มากถึงเพียงนี้ คิดถึงค่ะ คิดถึงพี่คีที่สุดเลย เธอกล่าวหลังจากได้ครอบครองอ้อมกอดของเขา ดาหวันเงยหน้าไปสบตากับอีกฝ่าย คีตากำลังมองลงมา พี่ก็คิดถึง คีตาตอบสั้นๆหากแต่แววตาของเขานั้นทดแทนความรู้สึกมากมายซึ่งมันพรั่งพรูออกมาจนหมด ดาหวันรู้ดีว่าคีตาคิดอย่างไรเธอยื่นมือไปรั้งต้นคอของเขาโน้มคีตาลงมารับจุมพิษหวานๆจากตัวเอง มันคือจูบใน120วันเป็นเวลา4 เดือนแล้วที่ทั้งสองต้องห่างกันแบบนี้120วันที่ห่างกันนั้นใจของทั้งคู่ไม่เคยห่างหายต่างคนก็ต่างมั่นคงต่างคนก็ต่างซื่อสัตย์ต่อกันและกันและไม่ว่าจะมีผู้หญิงหรือผู้ชายเข้าหาทั้งสองต่างไม่เคยตอบรับไมตรีหรอกเพราะว่าใจของพวกเรานั้นมันมีเจ้าของที่ครอบครองอยู่แล้ว จูบหวานๆมันเริ่มเร่าร้อนมากขึ้นอีกคนทั้งสองแทบจะทานทนความคิดถึงรวมไปถึงความโหยหาต่อกันและกันไม่ไหว ไปค้างโรงแรมกับพี่นะ คีตากล่าวดวงตาบ่งบอกถึงความปรารถนาในเรือนกายเธอกอดเอวบางขยับเข้ามาแนบชิดมองคนตัวเล็กที่กัดริมฝีปากอย่างยั่วเย้า ไปค่ะต่อให้พี่คีจะพาดาวหวันไปขึ้นเขาหรือว่าลงห้วยดาวหวันก็จะไป ทั้งสองยิ้มให้กันจับมือกันแล้ววิ่งไปที่รถคีตาเปิดประตูให้น้องหันหลังกลับไปโบกมือให้ผู้ใหญ่ก่อนจะเดินลิ้วเข้าไปประจำตำแหน่งคนขับ พอมาถึงดาหวันนั่งรออยู่แล้วเธอขึ้นคร่อมตักของอีกฝ่ายไม่อยากไปถึงโรงแรมแล้วล่ะเธอต้องการเสพกลิ่นกายรวมไปถึงความอบอุ่นของร่างกายคีตามือไม้สเปะสปะไปทั่วคีตาได้แต่ยื่นมือไปข้างหลังจากนั้นก็จับเบาะเอาไว้เธอปล่อยเนื้อตัวให้ดาหวันจัดการทั้งหมดเธอจุมพิษคนตัวเล็กกลิ่นหอมหวานของน้องทำคีตาจะบ้าความรู้สึกของทั้งสองสาวต่างก็บอกว่าพวกเธอเริ่มจะทนไม่ไหว กระทั่งดาวหวันต้องผละออกมาก่อนเธอกลับไปนั่งลงบนเบาะของตัวเองคีตาสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วกล่าว ดาวหวันรู้ไหม พี่ขับรถมือเดียวได้นะ ดาวหวันได้รู้ในทันทีเมื่อคีตาออกรถมือหนึ่งบังคับพวงมาลัยส่วนอีกมือของคีตานั้นกำลังสอดเข้าไป ใต้กระโปรงของดาวหวัน กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ